สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผม KPCP นะครับผม อ่าสำหรับในคลิปนี้ก็มาอัปเดตงานสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับงานสร้างโกดังเก็บสินค้านะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นกันอยู่นี้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่า อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เสร็จเรียบร้อยไปนะครับผมก็เหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าตอนนี้ก็กำลังอ่าขึ้นโครงนะครับผม นะครับ อ่าตรงส่วนนี้นะครับที่เป็นลักษณะกันศาสตร์นะครับผม ตัว ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเฉพาะตัวนี้ก็คือชุดด้านหลังนะครับผมชุดด้านหลัง ก็จะทำเป็นรูปทรงที่เป็นลักษณะของ จั่วเล็กตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในงานก่อสร้างนะครับผมแต่ว่าก็จะมีงานเพิ่มขึ้นมานะครับผม อ่านี่ก็คือภายในนะครับผมอ่าเมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตก อ่าฝนสาดเข้ามานะครับผม อ่าตอนนี้ชุด rack shelf นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ชั้นวางสินค้านะครับ แล้วก็ไกด์เรียวนะครับผมไกด์เรียวกันชนนะครับ อ่ากันชน กันชนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือระบบสปริงเกอร์นะครับผมอ่าตอนแรก คิดว่าจะไม่มีระบบสปริงเกอร์นะครับหลังนี้แต่ว่าเอาไปมานะครับก็จะได้ทำระบบสปริงเกอร์เพิ่มนะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานยากเพิ่มขึ้นนิดนึงเลยนะครับผม เพราะว่าอันนี้เราคือเราตั้ง rack shelf ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเรามาทำระบบสปริงเกอร์ ทีหลังก็จะทำงานยากนิดนึงนะครับผม อันนี้ตกลงก็จะมีระบบสปริงเกอร์ด้วยครับผม หลังนี้ อ่าสีก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสีก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลืออีกบางส่วนนิดหน่อยนะครับผม ก็เลยเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ